ร้านซื้ออุปกรณ์ พาทีมงานมาซื้อเส้น อันนี้เขาเรียกว่าสายฟรุ้งฟริ้ง ยายแหววก็จะไปตกแต่งขอบกระเป๋า ก็จะไปติดจังซี่ไหมคะพี่น้อง สวยไหมคะ สวยไหมคะ ตกแต่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าของตะกร้า คันเราตกแต่งราคามันก็มีสีสันราคามันก็ดีขึ้นกว่าเก่าแพงกว่าเก่าค่ะ เฮาถักเรียบร้อยแล้ว เฮาก็หาแนวมาตกแต่งขอบกระเป๋าของเฮาหรือว่าตะกร้าเส้นพลาสติกของเฮา ทำยังไงให้มันดูดีมีสีสัน ลูกค้าเห็นลูกค้าชอบ ก็ออกไอเดียตกแต่งค่ะพี่น้อง เขาเรียกอะไรล่ะ สายฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะ อุปกรณ์ ปืนกาวค่ะ ยิงปืนกาวติดใส่นี่เลย พ่อใหญ่เราก็เสียบไฟได้อยู่
ค่ะวิธีติดก็ยิงปืนกาวใส่ขอบกระเป๋า ทีนี้เราก็เอาเส้นฟรุ้งฟริ้งมาติด ไม่รู้เขาเรียกอะไร คนขายเขาเรียกว่าเส้นฟรุ้งฟริ้ง น่ารักน่ารักเขาว่า ยายแหววก็เลยเอิ้นไปตามคนขายค่ะ เส้นนั้นอยู่ติดกับขอบกระต่าพอดี เขาเรียกตกแต่ง ตกแต่งขอบตะกร้าเพื่อความสวยงาม เพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีก ก็เพิ่งลองใบแรกค่ะ ไปเห็นตัวอย่างอยู่ร้านมันงาม ยายแหววก็เลยเอามาเฮ็ดขึ้นเป็นตัวอย่าง เพื่อว่าจะไปนำเสนอลูกค้า เผื่อมีลูกค้าผู้เพิ่นสนใจอยากได้แบบประดับตกแต่งขอบตะกร้าแบบนี้ เพิ่นก็สิได้สั่ง แต่เทียบก็บ่ทันได้ถนัดดอกพี่น้อง แต่ว่าลาวก็เฮ็ดได้ เพราะว่าเพิ่งเป็นใบแรกที่ทดลองตกแต่งขอบ เพิ่มความสวยงามค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมช่องยายแหววค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปในคลิปต่อไปของยายแหววนำแหน่เด้อค่ะ อันนี้เรียกตะกร้าทรงสี่เหลี่ยม ขนมชั้นเล็ก ทำไมต้องเรียกขนม ที่เรียกว่าขนมชั้นเล็กก็หมายถึงว่าสีสันของเขาเหมือนขนมชั้นไง สีตรงนี้เหมือนขนมชั้น ใจมันเห็นสนแล้วพ่อใหญ่ บังมุมให้ได้ ปิดมุมให้มิดชิด อย่าให้โผล่ อย่าให้เห็น แล้วพอดีค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ กระเป๋าทรงสี่เหลี่ยม ตะกร้าทรงสี่เหลี่ยมปิกนิก ตกแต่งขอบอีกต่างหาก ฟรุ้งฟริ้ง น่ารัก น่ารัก สนใจติดต่อได้ 088 305 9051 นะคะ ค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ